วันอังคารที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 กรมพัฒนาที่ดินจัดพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 โดยดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล อธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน ประธานในพิธี เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพถวายราชสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นกล่าวถวายพระพรชัยมงคล และกล่าวคำนำถวายสัตย์ปฏิญาณ พร้อมทั้งนำคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา จากนั้นได้ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล โดยมีดร.อาทิตย์ สุขเกษม ดร.สุมิตรา วัฒนา และนายสุรชาติ มาลาศรี รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน คณะผู้บริหาร ข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดิน เข้าร่วมพิธี ณ ห้องประชุม 2801 อาคาร 2 ชั้น 8 กรมพัฒนาที่ดิน เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร การจัดงานในครั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และแสดงออกถึงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงมีคุณูปการต่อภาคการเกษตรไทย รวมทั้งเพื่อให้ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่ในสังกัดกรมพัฒนาที่ดิน มีความตระหนัก มุ่งมั่น สามัคคี และเปี่ยมด้วยขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ เป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน